ฉันรักเธอเท่าฟ้าและอากาศ ฉันรักเธอเท่าถาดใส่ขนม ฉันรักเธอเท่าขวดใส่ลูกอม ฉันรักเธอเท่าโหลกลมๆที่ใส่หัวใจ
ที่ห้องอัวรกอ่ะ ก็เพราะอัวชอบลื้อไง เฮ้ย ทำไมหรอ
คุณอะอาจจะมีตัวเลือกเป็นร้อย แต่ผมอะมีหัวใจดวงน้อยๆแต่มันเลือกคุณนะ
รองเท้าเขาเรียกเกิบ แต่รักเธอหนักเติบ เข้าใจไหม
คำคมบาดใจ กางเกงในบาดตูด
ความรักก็เหมือนเบียร์เพราะคนเทคือคนที่ยกขวด ส่วนคนที่เจ็บปวดคือคนที่ยกแก้ว
เคยคิดว่าเธอคือคนสุดท้าย Only you by my side
ผมยาว อันนี้ผมต้องตัด แต่ผมรักคุณมากนะครับ อันนี้ผมต้องบอก
มุมมองที่หนึ่งคือเธอ มุมมองที่สองคือเขา มุมมองที่สามคือเราที่มองเธอกับเขารักกัน
เสียใจเหลือๆถ้าเธอยังคง
ไม่ได้โกรธหรอกที่เธอมีเขาอะแต่โกรธที่ตัวเรา รักษาเธอไว้ไม่ดีพอ
มันไม่ผิดเลยเธอต้องเดินไปในทางที่ถูกผู้หญิงอย่างเธอไม่ควรมายุ่งกับฉันและรวมถึง
เมื่อไหร่จะถึงหน้าฝนนะ อยากอยู่กับเธอตอนฝนตกจัง จะได้รู้ว่าเสียงเธอกับเสียงฝนนะอันไหนมันสู้ซ่ากว่ากัน
หนูว่าเราคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วอะเราหย่ากันเถอะ
ไม่ได้คิดว่าเราต้อง
ได้ จะเอาอย่างนั้นใช่ไหม ได้เลย แล้วสมบัติอาจจะแบ่งกันยังไง
บ้านก็มีสองหลังอยู่แล้วอะก็แบ่งคนละหลังดิ
รถล่ะ
รถก็มีสองคัน ก็แบ่งคนละคัน
แล้วลูกล่ะมีคนเดียวเนี่ยจะแบ่งยังไง
ก็ไม่เห็นจะยากเลย ก็ทำเพิ่มอีกคนนึง
ไปทำเพิ่มกัน
นอกจากสังกะสีอ่ะ ก็คงมีแต่เธอนี่แหละที่เป็นตาแอน
แย่กว่าการไม่มีแฟน คือการมีแฟนแล้วยังรู้สึกแย่
ถ้าได้อยากจะเมาจะพาไปเม
คนไม่เจ้าชู้อ่ะ มองยังไงก็น่ารัก เมื่อกี้ไปส่องกระจกมา แม่งน่ารักจริงด้วย
เสียใจตรงที่ว่า เขารู้ว่าทำแบบนั้นแล้วเราจะเสียใจ แต่เขาก็ยังเลือกที่จะทำอ่ะ
แต่ใจก็สั่งให้รักไป
ทุกคนครับ ทุกคนรู้จักอักษรย่อรอทอปะ คือผมไปเห็นโพสต์บนเฟซเว้ยเขาเขียนว่าโสดรอทอ คือเราก็ไม่เข้าใจว่ารอทอมันคือย่อมาจากอะไร ผมก็เลยเปิดเมนต์ไปนะครับ เขาเขียนว่ารอทอก็คือไลค์ทัก ผมก็ลองไลค์แล้วก็ลองทัก คือเขาไม่เห็นตอบผมเลยอะ <laughs> ผมว่ามันไม่ใช่ไลค์ทักนะ ผมว่าน่าจะเป็นเลือกทักมากกว่า
ถ้าเธอยังคงเผื่อเอาไว้
กูอ่ะไม่ได้เป็นหมอ แต่ทำไมกูคุยกับใครอ่ะ แล้วก็หายทุกทีเลยวะ
คุยแล้วบ่หายมีขายอยู่